นี่คือปรีโรชน์เขาจะไปตอบคำถามของพวกคุณ โคตรบ้า ใครเป็นผู้จัดการเซลล์ ฟรีเซอร์ อ่ะพี่ชอบกินอะไรครับ พี่ชอบดื่มชาครับ ปรีโรชน์ชอบผู้ชายใช่ไหม ใช่ครับ โดยเฉพาะอาจารย์ชัย พี่เป็นอะไรกับสิทธัตถะเอมเมอรัลด์ครับ แค่ สิบเค กระจอกน้อยมาก ผมเคยลงทุนกับบิตคอยน์ขึ้นไปเป็นล้าน อาโดพี่เป็นใครมาจากไหนถึงทำคลิป พี่เป็นใครมาจากไหน พี่เป็นใครมาจากไหนทำถึงทำดราม่าโอตะตัวปลอม ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าสามเก้า รักนักขะ อ๋อ top สิบ เพลงอีสานที่ชอบที่สุด ทำไมไม่ต้องเขียนเป็น อี สาม วะ ทำไมไม่เขียนอีสาน ในหัวกูก็จะเป็นอีสาน คำถามต่อไป พี่เป็นอะไรกับเฟอร์รี่ เป็นคนยิง พี่อายุเท่าไหร่คะเออเด็กชายปีอายุสิบสองขวบครับ
โคตรบ้า
ทำการ์ตูน Roblox ให้ดูหน่อยครับ จุดเริ่มต้นของช่องนี้มาได้ยังไงหรือจริงๆ แล้วช่องนี้สร้างมาเพื่อโอตาตัวปลอมโดยเฉพาะ
เห็นไหมโชว์เหรอโชว์ตัวพี่อะไรเอ๊ะเอาไม่โชว์แล้วเหรอ อย่างคนจีน <laughs>